Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
ขวาขวานำเออ ที่ฝ่ายคนครับ
ยืนก่อน
อันจีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค ถ่ายวิดีโอนะ
ไม่รอดคนใหม่มี
ขึ้นด้วยเหรอ
เปรี้ยวจัด
เปรี้ยวจัด เอาอันยาวสุดเลยนะ อ๋อ นั่งก่อน อ๋อ นั่งลงไปเลยเหรอ
นั่งเลย
โน้มหลังเยอะๆนะ
โน้มหลังเยอะๆแปลว่าอะไรอ่ะ
สิบสี่สิบอะครับ
หกสิบสี่สิบคืออะไรวะ
ด้านหน้าสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตลอด
อ๋อเหรอ
รอคนที่ผ่านไปแล้ว ยังไม่ต้องยืนครับนั่งให้
อ๋อ ยังไม่ต้องยืน
ได้
ตื่นเต้นเนาะ
ได้แล้ว
เก่งจัง อันจีสู้สู้ ถ่ายทำแล้วนะเนี่ย ถ่ายทำรายการแล้วนะ
พี่ติ๊กหนุกมากไม่ได้อ่ะทานไม่ทันเลย ไปถึงอันอันที่สองอะค่ะ ไอ้โดดๆอันที่สอง
ก็นักใช้จิกเอาที่เหลือมันไม่จิกเมื่อกี้เห็นไหมที่มันตอนนี้ตอนที่พอเขาโค้งได้แล้ว
ใช้จิกเอาใช่ไหมเพราะมันมันบานออก
ไม่อยู่ตรงนี้เพราะว่าถ้ามันบานบาน
บานออกแล้วต้นเท้า
บานออกมากเกิน
ซ้ายไม่หรอ
โอ้นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ
ใช่นี่คือนี่ที่เขาที่ที่เขา
ไปแล้วนะคะคุณน้องอันจิของเรานะคะ
กดก้นเพราะว่าเพื่ออ้อมทุ่นใช่ไหมพออ้อมทุ่นเสร็จปุ๊บ
เก่งมากเลยสุดยอด
พอเชือกมันเชือกมันตีกลับ ดึงปลายเชือกไว้อะ
<laughs> นี่อันนี้มันเป็นแบบสองขาแบบนี้นะคะ สองขาแบบนี้
อันนี้เปลี่ยนจากเพื่ออะไรเพราะว่า
เป็นสกีเนาะ สกีบอร์ดนี้
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดอีฟอยู่ที่เดิมเนี่ยหมุนจะป้าดแล้วมันจะไปไกลใช่ป่ะเมื่อกี้ feel feel นั้นนะ
ใช่มันมันกลางกลางออก
feel ป้าดแล้วไปไกลกลางออก
เก่งมากเลยอ่ะ ไม่ล้มด้วยอ่ะ
เฮ้ยเก่งอ่ะอาจีเก่งอ่ะ
เออไม่ล้มด้วยอ่ะ
อาจีเก่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ <laughs> นั่นน่ะสิ
นี่อย่างงี้จบแล้วอย่างงี้ไปได้แล้ว
อะไร ทำไมดูง่ายอ่ะ <laughs>